เราจะพาไปพบกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ เขาปลูกยังไงดูแลยังไงได้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวตามรุ่งมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ๋อ ชื่อไสว เกตุเทศ
พี่สวัยเกตเทศนะคะ
ครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ศรีนนท์เทศกุลครับ
แล้วพี่
ค่ะ ยุพินอินทาค่ะ
อ่า ต้องถามพี่ว่าข้าวโพดพันธุ์นี้อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขากี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันใช่ไหมคะ
ขึ้นไป ครับ
ร้อยยี่สิบวันขึ้นไปก็เก็บผลผลิต อันนี้เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์หรือว่าข้าวโพดหวานคะ
ครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์ครับ
ข้าวโพดอาอาหารสัตว์
ครับ
ทำไมฝักมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยพี่
<chuckles>
ตกใจไหม
ตกใจไหมพี่ทำไม เพราะว่าเดินเข้ามากันเขาบอกว่าข้าวโพดหวานเหรอพี่ยุพินใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
เออ
ข้าวโพดเกษตรนะ
อ่าข้าวโพดเป็นข้าวโพด
ข้าวโพดเกษตร
เออเกษตร
แป้งเนาะที่ว่าเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์นะคะแล้วต้องถามพี่เลยว่าพี่พี่เคยปลูกข้าวโพดมาก่อนไหม
อาใช่ ใช่ครับ ไม่เคยเลยครับ <chuckles> เพิ่งมาเจอหนนี้คนครั้งแรก
<laughs> เพิ่งทำเพิ่งทำข้าวโพดเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับผม
แล้วแต่ก่อนนี้ทำอะไรคะ
ทำนา
ทำนาข้าวคืออาชีพทำนาข้าวแต่เปลี่ยน
ทำนาครับ ครับ เปลี่ยน
เพราะว่าน้ำมันไม่มีใช่ไหมพี่
น้อยครับ น้ำน้อย
ก็เลยมาทำข้าวโพด
เพราะว่า มาทำข้าวโพดครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกชีวิตครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ถูกใจครับ
ตกใจค่ะท่านผู้ชมต้องถามว่าตกใจเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> เออ ฝักใหญ่ดี รากยืดแน่นหนาดีครับ
อืม
สูงเขียวดีครับ
สูงเขียวดีสมบูรณ์ดี
ครับ สมบูรณ์ดีครับ
โอ้โหแล้วการทำนากับทำข้าวโพดนี่แตกต่างกันไหมพี่
แตกต่างกันครับ
แตกต่างกันยังไงอะพี่
แตกต่างว่าเขียวอุ่มสวยดีครับ ฝักก็ใหญ่ดีครับ
<laughs> ข้าวโพดมันเขียวอะนะ
ครับ <chuckles>
เออแล้วการดูแลเราพี่มัน
อ๋อ ก็ไม่ยากครับ
คือแตกต่างกับข้าวไหมพี่การดูแล
อา โดย ไอ้ มันจะง่ายกว่าครับ
อืมข้าวโพดง่ายกว่าเนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้ลุงมาถามเลยพี่พี่ดูแลข้าวโพดเนี่ย <laughs> ดูแลแล้วได้อย่างเงี้ยดูแลยังไงเนี่ยทำยังไงบ้างบอกกับท่านท่านผู้ชมนิดนึงพี่เผื่อเขาแบบเขาอาจจะอยากทำข้าวโพดอาหารสัตว์หรือว่าเขาทำอยู่แล้วเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออการการเริ่มแรกเนี่ยพี่ทำไงบ้างพี่
อ้าว ก็ไถพรวนก่อนครับ <chuckles>
อ่าเริ่มแรกก็ไถพรวนดินอะเนาะ
ครับ
เออ
แล้วก็จ้างเขามาหยอด
อืม
แล้วก็คอยดูแลว่า ไอ้พอเพลี้ยหนอนจะลงก็เราก็ฉีดฮอร์โมนครับ
อืม ฉีด
ใช้ฮอร์โมนตัวไหน
แล้วแล้วทีเนี้ยพี่ลุงต้องถามว่าพี่อ่ะรู้จักนาย่าแอตโต้ได้ยังไง
อ๋อ สิ สีนวลช่วย
พี่ศรีนวลกับพี่ยุพิน
ให้มา อ่า ใช่ครับ
นะคะมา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 แนะนำใช่ไหมพี่
มัน ครับผม
ตอนแรกเชื่อเขาไหมอะขวดเล็กๆแบบเนี้ย
ก็ไม่เชื่อเท่าไร <chuckles>
เนี่ยอะขวด ขวดกระจี๊ดแล้วก็อัตราการใช้ต้องถามว่าพี่ทำนาเนี่ยพี่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเล็กๆแบบนี้มั้งไหม
ครับ ไม่เคยเจอครับ
ทำนามากี่ปีแล้วพี่
โอ้ ทำนาอายุ โอ้ สามสิบ ปี สี่ สี่สิบ ปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีแต่เพิ่งมาทำข้าวโพดปีนี้ปีแรกนะคะพี่
เพิ่งมาลองเพิ่งมาลองทำข้าวโพดครั้งแรก
แล้วแล้ว
อา
แล้วบอกตกใจนะคะพี่
ครับ
อ่ะก็เพราะไอ้ตัวยาตัวเนี้ยนะ
ครับผม
นาย่าแอตโต้เนี่ยนะไอ้ขวดขนาดเนี้ยนะแล้วมาทำให้ข้าวโพดใหญ่ขนาดเนี้ยนะ
ครับ ครับ
เออแล้วต้องถามเลยพี่ว่าพี่อ่ะใช้นาย่าแอตโต้เนี่ยพอเขามาแนะนำแล้วเนี่ยพี่ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่กี่รอบ
สอง รอบครับ ฉีดสอง
ฉีด
รอบ
ฉีดสองรอบเองเหรอพี่ข้าวโพดเนี่ย
ครับผม
แล้วพี่ใช้ตั้งแต่ระยะไหนอะพี่
ระยะที่ว่าตอนที่ว่าเดือนกว่า
ข้าวโพดอายุเดือนกว่าๆใช่ไหมคะพี่ฉีดพ่น
ๆ ครับ ครับ
แล้วก็อีกรอบนึงตอนไหนอะคะ
ตอนที่ว่าใกล้จะออก ใกล้จะ
คือใกล้ดอก
ใกล้จะออกมีดอก
ทอดออกดอก
ครับ
แล้วทีเนี้ยต้องถามพี่รอบแรกที่พี่ฉีดไปเนี่ยอัตราการใช้ใช้ยังไงพี่
ก็ใส่น้ำ ยี่สิบ ลิตรอะ
ต่อ
ต่อ หนึ่ง ไอ้
หนึ่งซีซี
หนึ่งหนึ่งซีซีครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม
ฉีดพ่นไปเป็นละอองฝอยเลยใช่ไหมพี่ยุพิมบอกงี้ไหมพี่
ครับครับ ครับผม
จ้างเขาฉีดหรือฉีดเองพี่
ฉีดด้วย แล้วก็จ้างเขาด้วยช่วยกันทำ
อ๋อพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ถึงจ้างเขาด้วยเนี่ยพี่
อ๋อ ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ครับ
ข้าวโพดเนี่ยนะโอ้โหทำครั้งแรกมันตั้งยี่สิบไร่อะท่านผู้ชม
ครับ <chuckles>
ไม่ไม่ค่อยเจ๋งเลยอะเออแล้วทีนี้พี่พอฉีดไปครั้งแรกพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงข้าวโพดเป็นยังไงบ้าง
เหรอ โอ้ เขียวดีครับ <chuckles>
เขียวเลยใบเขียวกี่วันพี่
ครับก็ โอ้โฮ ประมาณ สองสาม วันก็ เขียว
ชัดเจนเลยเหรอ
ชัดเจนครับ
เขียวยังไงมันเขียวปัดหรือว่าเขียวแบบ
<chuckles>
ยังไง
เขียว เขียวชอุ่มครับ <chuckles>
เขียวชอุ่มใช่ไหมพี่แล้วลำต้นน่ะพี่
ครับ อ้าว ก็ใหญ่ดี แล้วก็รากก็แน่นหนาดีครับ
พอฉีดไปรากมันขึ้นเลยป่ะพี่
ขึ้น นะ ขึ้นเลยครับ
อ๋อโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรอะพี่หนวดเออเขาเรียกว่าอะไรอะต้นโกงกลาง
อืม ครับ
เออรากมันออกมาอย่างนั้นเลย
ครับ
แล้วต้นต้นสมบูรณ์มากเลยใช่ไหมคะพี่พอฉีดรอบสองพี่บอกว่าฉีดตอนที่เริ่มข้าวโพดจะออกดอกใช่ไหมพี่
ครับผม ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยต่อพอฉีดรอบที่สองเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้ มันก็สวยดี ครับ <chuckles>
สวย
งามดี
เขาบอกสวยดีงามดีฝักใหญ่ออกมาเป็นฝักใหญ่เลยใช่ไหมพี่
<chuckles> ฝักใหญ่ดีครับ <chuckles> ครับผม
คือถ้าเกิดเปิดมานี่มีมีฟันหลอเลยใช่ไหมพี่
<chuckles> ไม่มีเลยครับ
คือยังเป็นสาวใช่ไหมไม่แก่ใช่ไหมพี่เขาบอกว่าข้าวโพดนี่ถ้าเป็นสาวนี่มันจะเต็มเรียงเม็ดสวยเลยใช่ไหม
เต่งตึงครับครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดข้าวโพดแก่เนี่ยก็คือมันฟันหลอใช่ไหม
ใช่ ท ใช่ครับผม <chuckles>
<laughs> อันนี้เราไม่ได้เลือกเลยนะคะท่านผู้ชมพี่ยุพินนี่เอาเลยพอพูดบอกว่าโอ้โหข้าวโพดเป็นสาวฟันแน่นตักเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้เราฉีกฉีกเอาแบบให้เห็น
โอ้โห
นี่ขนาดเราเราสุ่มดูเนาะอ่าเราสุ่มดูนะคะ
เออ เราไม่ได้เลือกเลยนะเราไม่ได้
อ่าอ่าไม่ได้เลือกค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้แบบเอียงลำเอียงเลยนะโอ้โหเอา
อ่า ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฝักฝักเล็ก
พี่
ๆนะคะ
อ่า
ฝักเล็กๆอ่า
อันนี้ฝักเล็กก็มีด้วยนะคะไม่ใช่มีแค่ฝักเดียว
อ่าฝักเล็ก เพราะว่าถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นบางเจ้านะคะ มันจะไม่มี
มันไม่มีเลย
มันไม่มีนะคะ อันนี้ อันนี้คือฝักซ้อนนะคะฝักซ้อน
อันนี้ฝักซ้อน
อ่า ฝักซ้อน
อ่ะ
อันนี้เป็นฝักซ้อนเนี่ยค่ะ ขนาดฝักเล็กนะเพราะว่าข้าวโพดอ่าบางพันธุ์นะคะ จะมีแค่ต้นหนึ่งจะมีแค่ฝักเดียว
ต้น ฝักเดียว
ค่ะ จะมีแค่ฝักเดียวนะคะ แต่อันนี้ของเรานะคะ
นี่เอาอันนี้ใกล้ๆดูนะคะท่านผู้ชมเราไม่ได้เลือกเลยว่าฝักนี้ฝักเล็กฝักใหญ่นะคะมันเหมือนกันหมดเลยนะคะท่านผู้ชมดูได้เลยนะคะนี่ดูฝักโอ้โห
ก็คือมันมันจะออกสุด
เต็มเม็ด
อ่า มันจะออกสุด
สุด สุดฝักด้วย
นะคะอ่า สุดฝักเลยนะคะ
โอ้โหเม็ดแต่งเหลือเกินเลยนะคะอันนี้ก็ใกล้จะได้เก็บ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ บีบนี่ไม่มีค่ะ ใกล้เก็บเกี่ยวนะคะ
ได้ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะต้นใหญ่สูงมากพี่ยุพินถ้าเปรียบเทียบแล้วอะเราสองคนต่อกันได้เลยนะพี่ความสูงอะจะจะ
อ่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ไหม มันจะพ้นไหม
มันจะพ้นหรือเปล่าพี่ <laughs>
จะพ้นไหม
เพราะเพราะดูจากความสูงนะคะท่านผู้ชมเออสองคนเนี่ยต้นข้าวโพดอะไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่าเพราะมันสมบูรณ์มากเลยนะคะเจ้าของบอกตกใจอะอือหือ
ไม่ มันจะสูงตามเจ้าของดูเจ้าของดิ
โอ้เออลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละลุงจะแซวอยู่แล้วว่าดูแต่มันสูงสูงเหมือนเจ้าของอะเนาะแล้วถ้าเกิดเราปลูกมันจะสูงงี้ไหมพี่
มันจะตามเราไหมล่ะ
<laughs> อ่าและทีนี้เดี๋ยวต้องถามค่ะพี่ศรีนวลกับพี่ยุพินค่ะเชิญเชิญด้านนี้นิดหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงบ้างพี่พอเอามาแนะนำพี่เขาแล้วอะ
ก็ถามว่าคนแนะนำเดินเข้ามานี่ตื่นเต้นนะคะ ว่า โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นะคะ ไปไปหลายเจ้านะคะ ก็เหมือนกันหมดแต่พี่เขาอะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะ
อืมที่
คนอื่นเขาทำเป็นอาชีพมาเป็นอาชีพแล้วอะหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
แต่คนเนี้ยเพิ่งทำครั้งแรกเราเดินเข้ามาโอ้โหอะไรมันขนาดนี้พูดแล้วขนลุกเลยเนาะ
แล้วพี่ แล้วแล้วพี่พี่เขาบอกมาว่าแปลงใกล้ๆไม่ได้ใช้นาย่าแอตโต้
ไม่ ไม่ได้ใช้ ค่ะ ไม่ได้ใช้เดี๋ยวไปดูได้นะคะคือ
เป็นไงนะพี่
ฮะ
แปลงแปลงนู้นไม่ได้ใช้นาย่าแอตโต้เป็นไงอะ
โอ้
เหมือนเราไหม
ไม่เหมือนครับ
เขาทำเป็นอาชีพเลยใช่ไหมนั่นอะ
ครับ เขาเป็นทำอาชีพของเขาครับ
ไม่เหมือนเขาดีกว่าหรือว่าของเรายังไง
ของเราดีกว่าครับ <chuckles>
ดีกว่าโอ้โหกล้าพูดเลยว่าไม่ค่อยเซียนเลยอะครั้งแรกในชีวิตแต่ประสบความสำเร็จมากในการทำข้าวโพดแล้วพี่ลุงต้องถามว่าเรื่องโรคเรื่องแมลงเป็นไง
ใช่
อ๋อ ก็มีมั่งกันนะ แต่ก็คุมกันได้ครับ
อืมก็เบาลงใช่ไหมพี่พอใช้นาย่าแอตโต้เนี่ยนะ
เบาครับ ครับ ครับผม
อืม อ่ะพี่มาถึงพี่ต่อ เห็นแบบอื้อหือตกใจ
ตกใจเนาะก็ไปตามมาเลยพี่หนูขอถ่ายวิดีโอหน่อยเนาะเพื่อเป็นอ่า
ปลื้ม อืม
อ่าเผยแพร่บอกต่อเผยแพร่ให้กับเกษตรกรของเรามันลดต้นทุนนะคะตัวนาย่าแอตโต้เนี่ยลดต้นทุนนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสิบซีซีนะคะใช้ได้น้ำสองร้อยลิตรนะคะแล้วก็ประหยัดอ่าใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นนาข้าวข้าวโพดนะคะตัวนี้
บอกต่อบอกต่อกับเกษตรกร กับพืชข้าวโพด
รับประกันการันตีนะคะว่าอ่าตัวเนี้ยแน่นอนค่ะนะคะลองดูนะคะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะอย่าเพิ่งเชื่อว่ามันใช้ดีจริงไหม
ของเราเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยก็คือ
ใช่ค่ะเป็นอินทรีย์อาหารเสริมอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์สกัดจากพืชทั้งสิบห้าชนิดนะคะตัวนี้ไม่มีเคมีนะคะ ก็อยากฟังฝากความประทับใจไปกับท่านเกษตรกรทั้ง ทั่วประเทศนะคะนะคะ สั่งซื้อ ทดลองได้นะคะที่ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า แปดค่ะใช่
แล้วพี่สีนวลเป็นไง
ครับประทับใจครับที่
<laughs>
ที่ แนะแนะนำไอโต้ให้กับผู้ใช้ข้าวโพดดีฮะ
อืม
ครับผมดีใจมากครับ
เพราะว่าคือเกษตรกรยิ้มได้เราก็บานแฉ่งเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ค่ะคน
ใช่
ค่ะ
แนะนำมาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เกษตรกรนะคะที่นั่งดูเราอยู่ปลูกพืชอะไรก็ช่าง บอกได้เลยนาย่าแอตโต้เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ชนิดเข้มข้นนะคะ สกัดมาจากพืช สิบห้า ชนิด ช่วยทั้งระบบเพาะตั้งแต่ระบบรากต้นใบรากเดินดี ต้นโตดี พุ่มแตกดี ผลผลิตก็ออกมาดีนะคะ พวกเราวันนี้เกษตรลงแปลงนะคะ ก็ต้องขอ ความประทับใจไว้แค่นี้ก่อนดีไหมพี่
ค่ะ
ค่ะพวกเรา
เดี๋ยวมาตามดูอีกทีตอนเก็บเกี่ยว
โอ้โห ว่าจะได้สักกี่ตันใช่ไหมพี่โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ